มาแล้วครับผมกับทีมงานของพวกเราครับ มาถึงแปลงแล้วครับผม ว้าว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  แรงเกินเบรกไม่อยู่ครับ โอ้ โอ้ ลงด้านบนนี่แหละครับผม มาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ ย้ายมาถึงครับพิกัดใหม่ของพวกเราครับ บ้านตาเหืองตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับโคกหนองนาโมเดลสามไร่ครับผม ช่วงนี้แถวนี้ก็ เกี่ยวข้าวเริ่มจะเสร็จหมดแล้วครับผมเนาะ น้องๆอาจจะหันไปทางซ้ายตกใจครับทำไมน้ำเยอะแท้เนาะ เบาเบาเบา เราได้พื้นเทเลอร์ใหม่ด้วยครับ จัดการโดยอาจารย์ปลั๊กครับ เบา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 โอ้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  ท่าได้เสียวครับโอ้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  เสียวทุกครั้งครับที่ลงครับพวกเราก็จะสยองทุกครั้งฮะ เนี่ย เดินออกมาเบาๆครับ พวกเราจะโยกย้ายบ่อยครับเนาะก็ถือว่าโยกย้ายเป็นกิจวัตรประจำเลยครับเพราะว่าเราขึ้นขึ้นลงลง ทีมงานของพวกเรานี่คือกดแปลงหนึ่งก็ประมาณห้าหกวันครับ อ่ะ เสียวครับเสียวครับอ่ะระวังระวังระวัง ไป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  อ่ะ ค่อยๆลงเบาๆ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  อ่ะเรียบร้อยครับผม โอ้ เดี๋ยวโกยปักตบออกนิดหนึ่งก็เลย เดี๋ยวเขาจะให้เอาปลา เดี๋ยวมันก็โกยโกยทิ้งไปนิดหนึ่งนี่ของเขาแค่หน้านี้นี่ไม่ของเขาเด้อเราเดินไปตรงนี้แหละ ไป เดี๋ยวโกยนิดหนึ่งก่อนโกยล้างมือก่อน เจ้าของบอกว่า ให้โกยปักตบไอ้ให้โกย ผักอะไรครับนี่ กระถินครับเนาะ นี่โกยตรงนี้ออกครับเพื่อจะให้พวกเราเอาปลากินครับเพราะว่างั้น กระทบแรงน้ำ อ่า เทสดูก่อนครับผม โอ้ โอเคฮะ เทสแล้วครับลงได้ครับผม อืมนี่ฮะ วันนี้เราหาปลาซะหน่อยครับผม กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับวันนี้ นี่ฮะหาปลาหาปลาครับ ได้กินปลาแน่นอนโอ้กลิ่นไอ สาบกลิ่นโคลนเลยครับตอนนี้ ให้น้องล้างมือซะหน่อยครับผม เอาเอาเอา สวัสดีครับผม ช่างอบตไม่ได้ไหม
ไป ไปบุรีรัมย์ค่ะ
หรอ
ยังไม่มาค่ะ
ยังไม่มา มาครับ ไปที่ บ่อที่จะขุดครับผม โอ้ดินอย่างนี้อ่าคาดว่า ไม่น่ามีปัญหาครับอันนี้คือคำว่าคาดว่าครับเนาะ ก็เสียวเหมือนกันแหละครับผม เพราะวันนั้นเราคาดว่าอย่างนี้ครับเราไปถึงก็จมเลยครับ นี่ฮะ มาถึงแปลงก็ต้องเดินอีกประมาณสองวิ่งนะฮะ ตรงนี้เจ้าของแปลงบอกว่า เรียกพี่ยิแล้วกันเนาะพี่ยิก็ อ่าเจ้าของแปลงครับเนาะ ครัวเรือนของเราบอกว่าตรงนี้เป็นดินเหนียวครับผมท่านมีอ่า ท่านมีรถเกี่ยวข้าวเองเนาะท่านก็สัมผัสมาแล้วว่าไม่มีปัญหาเรื่องการจมโอ้โห แต่เราก็ยังสยองเหมือนเดิมครับเนาะ พูดถึง ไม่มีอะไรน่าไว้ใจทั้งนั้นเลยครับผม อ่ะ test ครับต้อง test กันครับผม ไม่ test ไม่ไปฮะต้อง test ครับนี่ฮะ อ่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนมากครับบรรยากาศก็ เย็นๆสบายๆครับ เย็นสบายครับวันนี้ โอ้ดินแข็งโป่งก็ถือว่าแข็งมากครับนะ ขนาดรถยี่สิบเอ็ดตันยังยืนยังเดินแบบสบายๆเลยครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยครับแปลงนี้ ไม่อยู่แล้วครับเพราะว่า เราจะให้ ลงบ่อนี้ครับก่อนลุยเลยครับผม มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ อ่ะต้องจัดเลยครับผม รีบจัดรีบจบครับ เดินเหยียบไป ซังข้าวกันครับ เพื่อจะง่ายต่อการ ขุดครับผม บ่อนี้อ่า ปริมาณดินของบ่อก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยคิวครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมบ่อนี้ก็ถือว่า เป็นบ่อไม่ใหญ่ครับบ่อกลางๆครับทั้งสองทั้งสองบ่อครับบ่อหนึ่งและบ่อสองครับก็ มวลดินก็เท่ากันครับ เทสอยู่ด้านในกันครับเนาะ เจาะนะครับผม โอ้ เทสดูครับได้หรือเปล่า อ่าไม่น่าจะมีปัญหาครับเดี๋ยวให้ดูดินเนาะสภาพดินเป็นยังไงฮะ ตรงนี้จะเป็นดินเหนียวครับโอ้โหแต่น้ำแตกครับ ดินเหนียวครับแต่น้ำ ดินเจอ เจอกรวดเร็วอยู่ครับผมแต่ว่าน้ำมันซึมออกครับผมเนาะ สภาพดินก็ถือว่า น่าจะไปได้ครับแต่ว่าก็จะมีปัญหาเรื่องการขุดนิดหนึ่งครับเพราะว่าหน้านี้เนาะ จะเอาแบบแห้งกรังไม่มีนะครับผมแต่ว่าเรื่องขุดนี่ขุดง่ายอยู่แล้วครับผม เนี่ย โอ้โห น้ำทะลักเลยครับน่าจะต้องใช้สูบแน่นอนถ้าอย่างเงี้ย ถ้า เจอสภาพนี้เพราะว่า ตาน้ำแล้วก็น้ำออกเร็วอย่างเงี้ยต้องมีการเอาสูบมาแน่นอนครับผม ดินเหนียวมากๆเลยครับ ความลึกครับความลึกอยู่ที่หกเมตรครับทั้งสองบ่อครับผมแล้วก็ความลาดเอียงสี่สิบห้าองศาครับ สักพักแรกก็อยู่ที่เมตรห้าสิบครับเอียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็ทิ้งเบอร์ไปที่สองเมตรครับแล้วก็ความลึกลงไปที่สี่เมตรห้าสิบครับ ถือว่ารูปแบบไม่ยากครับผมบ่อนี้ครับรูปแบบไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่เรื่องของ อ่าดินที่ยังชุ่มน้ำนะฮะจะส่งผลต่อการทำงานของพวกเรา แป๊บเดียวครับ น้ำทะลักแล้วครับผม เทสดูก่อนครับเพื่อความมั่นใจฮะไอเรื่องจมไม่จมครับแต่เรื่องว่าจะขุดเรามีปัญหาเนี่ยฮะ อาจจะยากนิดหนึ่งครับผม ดูตาน้ำด้วยครับ อาจจะได้ใช้สูบแล้วครับเพราะว่า อ่าเจอดินแข็งแล้ว ดินแข็งหรือว่าดินกรวดอยู่ประมาณความลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบครับ โดยเฉลี่ยครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับอ่ะ เทสเรียบร้อยครับผม เทสเรียบร้อยอ่ะ ให้เดินเหยียบ ซังข้าวกันครับว่า จะได้ให้เรียบให้มองเห็นตัวหมุดที่เราปักครับ ไปเทสอีกบ่อครับผม บ่อด้านในครับ บ่อหนึ่งบ่อสองครับก็ ความลึกเท่ากัน ปริมาณมวลดินมวลดินเท่ากันครับทั้งสองบ่อ เราก็จะเอาข้างในครับออกไปก่อน เมื่อกี้เทสบ่อที่หนึ่งเรียบร้อยครับต่อไปจะมาเทสบ่อที่สองครับผมเนาะ เพื่อความมั่นใจครับมาแล้ว บ่อนี้ก็ ความลึกแล้วก็เรื่องของปริมาณมวลดินก็เท่ากันครับผม บ่อนี้ฮะ แปลงนี้ก็จะมี โมเดล อ่า คลองไส้ไก่ครับตั้งแต่ นี่ฮะ ก็จะบ่อนั่นก็ถึงบ่อนี้เนี่ยฮะยาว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 มาฮะ ก็คลองไส้ไก่ก็ สองข้างครับ แล้วก็ ที่นาอยู่ตรงกลางครับผมตรงนี้ครับว่าเป็นยังไงเนาะนี่ ดินก็ออกอย่างนี้ โอ้ ตรงนี้ดินจะแข็งกว่าครับ เป็นดินเหนียวแต่ดำครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เทสแล้วผมน่าจะโอเค เป็นไง ได้แล้ว เอ้ยเอาบอเอาบอนู่นหรือบอนี่ก่อน ฮะ ไปเก็บของ มันจะขุดมาขุดต้องมานอนนี่นะ นี่ให้นอนใครนอนตรงนี้ไอ้ เนี่ยกระท่อมเนี่ย นอนได้อยู่ ไปกันไปเอาไปจอดไปไหนจอดกระท่อมบ่
เศรษฐกิจกลุ่มมากเลย
นี่แค่นี้แล้วนี่ บิ่งนี้กับบิ่งนี้นี่ อันนี้เราโยนได้ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ ใช่ไหมจะทำนาตรงกลางเพราะว่าพื้นที่มันเหลือไม่เยอะไหม ช่องไส้ไก่ก็ ข้างซ้ายข้างขวาเลย ออกตรงมุมเลยหาตรงมุมออกทางมุมออกเพราะว่าจริงๆมันต้องออกข้างอันนึงแต่มันออกไม่ได้ไง ไปงั้นไปเอาไปเก็บตรงก่อนเลย พี่ ยังไม่ได้ขุดครับวันนี้ก็จะเอารถไปจอดก่อน ให้จอดตรงไหน เอ้ยมีมีมีกระท่อมมีใครรอไหม
นี่อยู่ค่ะไปจอดจอดฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อ เออจะฟังบ้านเราไว้เนาะหน้าเราเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นของฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะมาฝั่งนี้คนละเจ้าเนี่ยมันคือพี่น้องกันมันนี่ค่ะเพราะว่ามันแข็งด้วยตรงเนี้ย
ฝั่งนู้นนะ
เนี่ยทางทางลงตรงเนี้ย
อ๋อ ครับครับครับอ่าโอเคครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับวันนี้ก็ ทีมงานมาเทสก่อนครับ น้องบอยยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเอาว่าตามมาแล้วครับแล้ววันนี้ยังไม่พร้อมในการขุดครับ ในเป็นพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ